ขวัญฟ้า ขวัญฟ้า ขวัญฟ้ามา ไปขวัญฟ้าจะเปิด ประตูมุ้งแล้วขวัญฟ้า ขวัญฟ้า ขวัญฟ้าออกมาไม่ได้หรอก เฮ้ยมาจิแมว อ่อนอ่อนขวัญฟ้าแอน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  ขวัญฟ้าน้อย ขวัญฟ้าบอกไม่น้อยแล้วนะ เฮ้ยขวัญฟ้าตีนดำนี่หว่า เฮ้ยขวัญฟ้าไปไหนมานี่ นี่ดู เฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วเร็วเอาไปแล้ว มานี่เร็วขวัญฟ้า นี่มา ขวัญฟ้ามานี่เร็วเร็ว นี่มานี่มานี่มานี่ ฟ้ามานี่ เร็ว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 มานี่มา มานี่เร็ว มานี่มา มานี่มา มานี่เร็ว เอวเอวเอวมานี่ ขวัญฟ้ามานี่ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าจู่โจม งับไม่ได้ มานี่ขวัญฟ้า ขวัญฟ้า นี่เร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขวัญฟ้า เอวเอว ร้องทำไม เรียกไปเล่นด้วยแล้วก็ร้องจะเอาไงฮะ อะไรเฮ้ยตบกล้องเหรอ ว่าไงขวัญฟ้า อัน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 อ้อ ขวัญฟ้าเล็บยาวนะเราอะ เล็บยาวนะเราอะ ฮะ ไปไหนอีก ฮะ เฮ้ยมันใช่ที่ รับเล็บไหมฮะ ที่รับเล็บก็มีให้ทำไมไม่รับ นะขวัญฟ้า ทำไม ร้องทำไม ฮะ ฮะ เฮ้ยขวัญฟ้า L L จะตบเหรอ L L จะตบเหรอ ขวัญฟ้าอันอันอัน อ่าฮะ ขวัญฟ้าตีนดำโอ๊ย โอ้ไม่ได้ไม่ตีนดำก็ได้ เนาะ โอ้ไม่ดำแล้วนะไม่ดำแล้วไม่ดำแล้ว เป็นขวัญฟ้าหน้าแมวเหมือนเดิมก็ได้ นะขวัญฟ้า หน้าแมวแมว แมวร้าง ขวัญฟ้า ขวัญฟ้าเป็นลิงอีกแล้ว ปีนลงมาอีกแล้วโอ้ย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  ขวัญฟ้า